ถ้าเกิดดวงดาวต่างๆ รวมร่างกับหุ่นยนต์จะเป็นอย่างไรไปรับชมกัน หนึ่ง ดวงจันทร์ กลายเป็นลูน่าไททัน มีพลังควบคุมแรงโน้มถ่วง สร้างพายุฝุ่นจันทราเพื่อบดบังศัตรู สอง ดาวพุธ กลายเป็นเมอร์คิวรีปราม มีพลังดูดซับและสะท้อนพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้เป็นพลังงานขับเคลื่อนและโจมตี สาม ดาวศุกร์ กลายเป็นวีนัสไททัน มีพลังควบคุมบรรยากาศ และปล่อยแรงกดอากาศระดับสูง สี่ ดาวโลก กลายเป็นเทอร่าไททัน มีพลังควบคุมธาตุทั้งสี่ของโลก สามารถสร้างแผ่นดินไหว ปลดปล่อยน้ำ เรียกพายุ หรือสร้างพลังลาวาได้ ห้า ดาวอังคาร กลายเป็นเมอร์โคลอส มีพลังควบคุมพายุฝุ่นสามารถปลดปล่อยพายุฝุ่นที่สามารถกลืนกินทุกอย่าง หก ดาวพฤหัส กลายเป็นจูปิเตอร์โคลอส มีพลังสามารถสร้างพายุลมระดับเฮอริเคนที่แรงที่สุดในทางช้างเผือก เจ็ด ดาวเสาร์ กลายเป็นซาเทิร์นโคลอส มีพลังทำให้ศัตรูลอยขึ้น หรือถูกกดทับลงกับพื้นจนขยับไม่ได้ แปด ดาวยูเรนัส กลายเป็นยูเรนัสไททัน มีพลังดาบน้ำแข็งที่สามารถลดอุณหภูมิของเป้าหมายจนทำให้ทุกสิ่งแข็งตัว และเปราะบางได้ เก้า ดาวเนปจูน กลายเป็นเนปจูนไททัน มีพลังทำให้ตัวเองกลายเป็นสสารคล้ายมหาสมุทร เคลื่อนที่ผ่านอวกาศได้อย่างอิสระ สิบ ดวงอาทิตย์ กลายเป็นโซลาร์ไททัน มีพลังควบคุมการปะทุของดวงอาทิตย์สามารถปล่อยพลาสมาและพายุสุริยะเพื่อทำลายเป้าหมาย แล้วเพื่อนๆคิดว่าการรวมร่างของดาวดวงไหนเจ๋งที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้เลย